โกนขนแล้วขนขึ้นใหม่แข็งขึ้นจริงไหม ใครเข้าใจแบบนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ไม่จริง และมีงานวิจัยรองรับด้วย หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก เวลาเราโกนขนปลายขนที่บางและนุ่มถูกตัดออกไปเหลือโคนขนที่หนาและแข็งอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าขนแข็งขึ้น ยิ่งโกนขนขนยิ่งดกจริงไหม อันนี้ก็ไม่จริง เพราะจำนวนต่อมขนเราก็ยังเท่าเดิม การโกนขนไม่ได้ทำให้เพิ่มจำนวนต่อมขนขึ้นได้ ที่เรารู้สึกว่าทำไมขนดกขึ้นเพราะลักษณะขนเปลี่ยนไป มุนินมีเคล็ดลับการโกนขนยังไง ให้ระคายเคืองน้อยที่สุด 1. เริ่มจากการทาครีมหรือมอยเจอไรเซอร์บำรุงที่ผิวก่อนโกนขน 2. เปลี่ยนที่โกนบ่อยๆ ถ้ามันทื่อให้โยนทิ้งไป อย่าโกนย้อนแนวขนเพราะจะทำให้เกิดขนคุดได้ บำรุงผิวหลังจากโกนเสร็จเน้นให้ความชุ่มชื้น ใครที่มีปัญหาเรื่องการโกนขน เอาทริคนี้ไปใช้กันได้นะ และฝากกดติดตามช่องมุนินพารีวิวด้วยนะ
Wow.